นิทานพื้นบ้าน เรื่อง คมในฝัก ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด มีนายพรานสองพ่อลูก ปลูกกระท่อมพักอาศัยอยู่ป่าแห่งนั้น อาชีพของนายพรานก็คือ การหาของป่าไปแลกเปลี่ยนกับข้าวปลาอาหาร และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆจากในเมือง ทุกเช้านายพรานผู้เป็นพ่อ จะเข้าป่า ส่วนลูกชายจะอยู่ที่กระท่อม คอยหุงหาอาหารไว้คอยท่าพ่อ เมื่อพ่อกลับมาในตอนเย็น วันหนึ่ง นายพรานออกจากบ้านแต่เช้า เพื่อเข้าไปหาของป่าอย่างเคย บังเอิญเขาถูกงูเห่ากัด อาการสาหัสมาก แต่ขณะนั้นนายพรานก็พยายามแข็งใจ เดินกลับมายังกระท่อมของเขาจนได้ แล้วนายพรานก็เรียกลูกชายมาบอกว่า ลูกรัก พ่อถูกงูเห่ากัดเสียแล้ว คราวนี้เห็นทีจะไม่รอด คงไม่มีโอกาสได้เลี้ยงดูเจ้าอีกต่อไปแล้ว ทำใจดีๆไว้เถิดพ่อ พ่อคงไม่เป็นอะไรมากหรอก พ่อจะให้ผมช่วยอย่างไร พ่อรีบบอกมาเถิด ลูกชายนายพรานพูด ให้กำลังใจพ่อ ต่อไปนี้เจ้าต้องช่วยตัวเองนะลูก เข้ามาใกล้ๆพ่อสิ แล้วเจ้าจงจำคำพ่อไว้ พ่อมีของดีอยู่อย่างหนึ่งคือ นอรัต เมื่อพ่อสิ้นใจไปแล้ว เจ้าจงเอานอรัตในย่ามนี้ไปถวายพระราชา ทำตามที่พ่อสั่งนะลูกนะ นายพรานพูดจบก็ยื่นย่ามใส่นอรัตให้แก่ลูกชาย แล้วเขาก็ขาดใจตาย ฝ่ายลูกชายนายพรานเมื่อพ่อตายก็มีความโศกเศร้าเสียใจ แต่ก็พยายามสะกดไว้ รีบนำศพไปฝัง แล้วกราบลาศพพ่อมายังกระท่อมที่พัก ตรงไปหยิบย่ามที่ใส่นอแรด สะพายป่าเดินทางเข้าเมืองหลวง เพื่อถวายนอแรด แด่พระราชาตามที่พ่อสั่งไว้ เขาเดินทางไม่กี่วัน ก็ถึงเมืองหลวง จึงตรงไปยังประตูชั้นนอก แล้วพูดกับนายประตูชั้นนอกว่า ท่านนายประตู ผมต้องการจะเข้าเฝ้าพระราชา ท่านจะกรุณาผมหน่อยจะได้ไหม เอ็งต้องการจะเข้าเฝ้าพระองค์ ด้วยธุระอันใดหรือ นายประตูถามด้วยความลังเลและสงสัย ผมมีของดีอย่างหนึ่งที่จะนำมาถวายพระองค์ท่าน ของดีอะไรของเอ็งหรือ ไหนข้าขอดูหน่อยสิ นอแรดนี่ไงของดีที่ว่านั้น ลูกชายนายพรานพูด พร้อมควักนอแรด ออกมาจากย่ามให้นายประตูดู นายประตูเมื่อเห็น ลูกชายนายพรานมีนอแรดที่สวยงามจริงๆก็คิดในใจว่าถ้าลูกชายนายพรานนำไปถวายพระราชาแล้ว พระองค์คงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่ง และอาจพระราชทานรางวัลให้แก่ลูกชายนายพรานเป็นจำนวนมาก เมื่อคิดดังนั้นแล้ว นายประตูชั้นนอกก็เกิดความโลภขึ้นมาทันที อย่ากันนั้นเลยเราจะต้องขู่เข็นให้เด็กคนนี้แบ่งรางวัลที่ ได้ ให้เราส่วนหนึ่ง จึงพูดกับลูกชายนายพรานว่า นี่เจ้าเด็กน้อยถ้าข้านำเจ้าไปถวายนรแด่พระราชา แล้วพระองค์พระราชทานรางวัลให้แก่เจ้า เจ้าจะต้องแบ่งรางวัลนั้นให้แก่ข้าครึ่งหนึ่ง ถ้าไม่ตกลงข้าก็คงพาเจ้าเข้าเฝ้าไม่ได้หรอก ลูกชายนายพรานได้ยินดังนั้นก็เกิดความไม่พอใจนายประตูที่เป็นคนเห็นแก่ได้ไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ จึงคิดว่าถ้ามีโอกาสจะหาทางสั่งสอนนายประตูผู้นี้ให้รู้สำนึก แล้วพูดกับนายประตูว่า ตกลง ผมจะแบ่งรางวัลที่ได้ ให้แก่ท่านครึ่งหนึ่งแน่นอน เองอย่าโกหกนะ แล้วก็จำคำพูดของเองเอาไว้ให้ดีนะ ว่าแล้วนายประตูชั้นนอกก็พาลูกชายนายพรานเข้าไปยังประตูชั้นใน พบนายประตูชั้นในก็เล่าเรื่องที่ลูกชายนายพรานจะขอเฝ้าพระราชาเพื่อถวายนรแรด และมอบรางวัลครึ่งหนึ่งให้แก่ตน ให้นายประตูชั้นในฟัง นายประตูชั้นในได้ฟังเรื่องทั้งหมด ก็เกิดความโลภอยากได้ส่วนแบ่งจากรางวัลบ้างเหมือนกัน จึงพูดกับลูกชายนายพรานว่า แล้วข้าล่ะ จะได้อะไรบ้าง ถ้าข้าจะพาเจ้าเข้าไปเฝ้าพระราชา เอาเถิด ผมจะไม่เอาอะไรเลย แต่ผมจะแบ่งรางวัลที่ได้รับทั้งหมดให้แก่ท่านทั้งสองคนละครึ่ง ลูกชายนายพรานพูดยืนยัน ส่วนในใจนั้นก็คิดว่า จะหาโอกาสสั่งสอนคนทุจริตเห็นแก่ได้นี้ให้รู้สำนึกบ้าง เจ้าพูดจริงๆนะ เจ้าอย่าโกหกนะ ถ้าเจ้าโกหกเจ้าจะต้องเห็นดีกับข้าแน่ นายประตูชั้นในพูดขู่สำทับ ตกลงผมไม่โกหกท่านแน่ ขอจงพาผมเข้าเฝ้าโดยเร็วเถิด ลูกชายนายพรานพูดขอร้อง นายประตูชั้นในได้ฟังดังนั้นก็ดีใจมาก จึงรีบพาลูกชายนายพรานเข้าเฝ้าพระราชาทันที เมื่อหมอบถวายบังคมแล้ว ลูกชายนายพรานก็หยิบนอแรดจากถุงย่าม ถวายแด่พระราชา พระราชาทอดพระเนตรนอแรดทรงพอพระทัยมาก จึงตรัสขึ้นว่า นอแรดนี่สวยงามมาก เจ้าได้มาจากไหน ข้าพระพุทธเจ้าได้นอแรดนี้มาจากพ่อของข้าพระพุทธเจ้าเจ้าค่ะ แล้วทำไมเจ้าต้องนำนอแรดนี้มาถวายข้าด้วยล่ะ พระราชาตรัสถามต่อ พ่อของข้าพระพุทธเจ้าได้สั่งสอนไว้ก่อนตายว่า ขอให้นำนอแรดนี้มาทูลเกล้าถวายแด่พระองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ แล้วเจ้าต้องการสิ่งใดตอบแทน เจ้าบอกข้ามาได้เลย ข้าให้เจ้าได้ทุกอย่าง ลูกชายนายพรานสมหวังดังใจ จึงคิดที่จะสั่งสอนนายประตูทั้งสองคน ให้เห็นโทษของความไม่ซื่อสัตย์สุจริต ต่อหน้าที่ จึงกราบทูลไปว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่ต้องการทรัพย์สินเงินทองสิ่งใดๆ ทั้งสิ้น แต่จะทูลขอพระองค์สองอย่างพระพุทธเจ้าค่ะ เจ้าว่ามาเลย ของสองอย่างนั้นมีอะไรบ้าง ข้าจะจัดให้เจ้าเดี๋ยวนี้แหละ อย่างแรก ข้าพระพุทธเจ้าขอให้พระองค์รับข้าพระพุทธเจ้า ไว้เป็นข้าทูลละอองธุลีพระบาทตลอดไปพระพุทธเจ้าค่ะ และอย่างที่สอง ว่ามาสิ อย่างที่สองข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานรางวัลโบยหลัง ให้แก่ ข้าพระพุทธเจ้าสักร้อยทีพระพุทธเจ้าค่ะ เจ้าเป็นอะไรไปหรือ โบยหลังร้อยที เจ้าจะเอาไปทำไม เจ้านี่หาเรื่องเจ็บตัวเปล่าๆ อยู่ดีไม่ว่าดี พระราชาตรัสถามด้วยความแปลกพระทัย หาไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าจะขอแบ่งรางวัลการโบยหลังร้อยทีนี้ ให้แก่นายประตูทั้งสองคน คนละครึ่งตามที่ได้สัญญาไว้แก่นายประตูทั้งสอง ก่อนที่นำข้าพระพุทธเจ้าเข้าเฝ้าพระองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ อย่างนั้นหรือ เจ้าฉลาดมาก ข้าจะชุบเลี้ยงเจ้าและแต่งตั้งให้เป็นมหาดเล็ก และมหาดหลวงต่อไป และข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต ส่วนนายประตูทั้งสองนั้น ทหารนำตัวทั้งสองไปโบยหลังคนละห้าสิบที เดี๋ยวนี้ ข้อคิด การเชื่อฟังคำสอนของผู้ใหญ่ จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่ชีวิต ข้อที่สอง คนที่คดโกงไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงาน ในที่สุดก็ถูกจับได้ และถูกลงโทษ ทำให้เสื่อมเสีย ทั้งชื่อและเสียง วงตระกูล ข้อที่สาม ผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด ย่อมสามารถเอาตัวรอดได้เสมอ